เห็นรถแล้ว เฮ้ย <laughs> เป็นไง เศร้าไหม แตก ชี เป็นไรเจ้าแปง หื
เสียดายสีเฮล
อืม เอาออกแล้ว ลาก่อนนะ น้องเทคล่า
ผู้หญิงเราจะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เอ๊
เดี๋ยวแป้ง สรุปจะทำสีอะไรต่อเนี่ยฮะ สีขาวละ
คิดไม่ออกเลยครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นสีเฮล เพื่อนๆคิดว่าผมควรทำสีอะไรดีครับ
สีเฮลไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย